สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถที่แต่งเรียบร้อยแล้วรอปล่อย เป็นรถ MU-X เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่ง ตัวนี้จะเป็นเกรดเริ่มต้นเลย ตรงนี้เกรด Active จุดสังเกตง่ายๆจุด Active ที่เราสังเกตชัดเจนเลยนะครับ ซึ่งตัวอื่นรุ่นอื่นจะไม่มีเหมือนกับรุ่นนี้นะครับ จุดสังเกตง่ายๆ ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ จะขึ้นที่ตัวรถด้านข้างแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็หลักๆที่สังเกตได้ง่ายก็จะเป็นลายล้อนะครับ แต่ลายล้อบางทีลูกค้าก็จะไปเปลี่ยน ก็จะเป็นลายที่เรามองไม่ออกว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเราก็ดูที่ไฟเลี้ยวด้านข้าง ตรงนี้จุดสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะว่าเจาะยึดติดกับตัวรถเลย แต่เส้นสายก็จะเป็นใกล้เคียงกับตัวท็อปเลยนะครับ เกรด Active ที่แตกต่างจากรุ่นตัวที่ถัดมาตัวตัวท็อปกว่านี้ก็จะเป็นตัว Elegant นะครับ แล้วก็มีตัว Ultimate เป็นตัวท็อปสุด เกรด Active ตัวนี้จะมีสองสีให้เลือก มีสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงิน ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบตัวท็อปเลย Bi-beam แอล อี ดี Projector นะครับ กระจังหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัว Active ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ ตัวนี้เกียร์ออโต้ หก สปีด สามารถปรับเชนเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย สีบรอนซ์เงินมือจับก็จะสีเดียวกับตัวรถ จริงๆแล้วรุ่นนี้เบาะนั่งจะเป็นเบาะผ้าพรีเมียม แต่เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้า ลูกค้าสามารถที่จะติดตั้งเพิ่มได้เป็นเบาะหนังแบบสวยๆแบบนี้ได้เลยนะครับ เป็นสีนี้ลูกค้าจะเอาสีน้ำตาล พวงมาลัยปรับได้ถึงสี่ทิศทางมีฟังก์ชันปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะครับ รุ่นนี้จะไม่มี cruise control นะครับ จะมีฟังก์ชันปรับที่พวงมาลัยให้มีจอมาพร้อมเลย โฉม สองพันยี่สิบสาม ตัว Active จะมีจอมาให้จากโรงงานเลยนะครับ จอให้แล้วก็หัวเกียร์เป็นแบบนี้เลยนะครับ ปรับเชนเกียร์ธรรมดาได้แล้วมี auto brake hold แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับทำให้ใส่ง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้กำลังแรงที่จะดึงเบรกมือ เราสามารถกดปุ่มได้เลย เวลาเราจะเดินหน้าเราก็กดลงนะครับ แต่ว่าถ้าเราหยุดรถเราก็ดึงงัดขึ้นนะครับ งัดตัวนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นล็อกรถให้นะครับ ภายในห้องโดยสารก็จะเป็นสีนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย เบาะนั่งนะครับ ปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับ เดินหน้า ถอยหลัง ขึ้นลงแนวดิ่งได้ด้วยนะครับ รุ่น Active ตัวนี้ เป็นเกรดตัวเริ่มต้นเลยนะครับ หลังคาจะเป็นสีนี้เลยนะครับ ออกสีขาว ขาวเข้ม นะครับ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตาด้วยเหนือศีรษะ ส่วนหน้าจอก็จะเป็นหน้าจออ่าเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ไม่ได้เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ปุ่มปรับ ไฟหน้าไฟหรี่ไฟใหญ่ก็จะอยู่ด้านขวามือ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับตรงนี้ แล้วมีตัวปรับ ระดับไฟสูงต่ำได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ด้านขวา ในเมื่อเรามีถ้าเกิดว่าบรรทุกหรือว่าไปไหนเยอะๆหน้าเชิด เราสามารถปรับระดับไฟให้ต่ำลงมาได้นะครับ ตัวนี้ มีปุ่มปรับพัดลมด้านหลังด้วยนะครับ ปุ่มแอร์ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้นะครับ ถ้าใช้เฉพาะด้านหน้า ส่วนปุ่มแอร์นะครับ จะเป็นแบบมาตรฐานนะครับ ใช้บิดเอาแบบนี้นะครับ ตัว Active ส่วนคอนโซลหน้า คอนโซลหน้าก็จะกูนุ่มด้วยนะครับ ตัวนี้ รุ่น Active แล้วก็ด้านเสา A นะครับ ก็จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ อ่า ขึ้นลงง่ายนะครับ เวลาเราขับขี่ขึ้น แล้วเราก็ก้าวขึ้นบนบันไดนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เอามือขวา จับที่ตัวคาน อ่า ตัวเสา A ได้เลย แล้วก็ ที่บังแดดนะครับ อ้าว ที่บังแดดตัว Active ไม่มี กระจกส่อง หน้านะครับ จะมีเฉพาะตัวรุ่นท็อปกว่านี้ครับ ส่วนกระจกส่องหลังนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ปรับลดแสงได้นะครับ ตัวนี้ อ่า เรามาดู ตอนสอง รุ่น Active ตอนสองนะครับ ตอนสองอ้าว นี่ใส่เบาะอย่างสวยงามเลย สีนี้ก็สวยนะครับ สีนี้เป็นสีน้ำตาลเข้ม นะครับ ปรับพับอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่า มี ไฟสำรองเนี่ยด้วยตรงนี้นะครับ ผม ไฟสำรอง นะครับ อ่า ด้านหลังนี่ใส่ของได้ด้วยนะครับ ใส่ของใส่เอกสารได้นะครับ ตรงนี้ สามารถเย็บที่ใส่ของใส่เอกสารได้ด้วยนะครับ เบาะพับราบได้ แล้วก็ตอนสองนะครับ เวลาง้าง ที่จับง้างอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า Twin Action ก็คือ One Action ก็คือทีเดียวเลยนะครับ กดปุ๊บเด้งทีเดียวเลย แล้วเบาะขึ้นตอนสองมาตอนสามนี่ก็คือก้าวง่ายเลยครับ ตัวนี้จะตั้งเก้าสิบองศาเลยนะครับ เวลาเราก้าวเท้านี่ก้าวสะดวกสบายมากเลย คนอ่าตอนสามนี่คนสูงร้อยเจ็ดสิบนี่นั่งสบายเลยนะครับ เหลือหนึ่งกำปั้นเลยเหนือศีรษะนะครับ แล้วมีพนักพิงด้วยด้านหลังนะครับ ตัวนี้ สำหรับรุ่น Active นะครับ ด้านท้าย ฝาฝาท้ายจะเปิดด้วยเอ่อแมนนวลนะครับ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ปรับด้วยมือธรรมดานะครับ กดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายได้เลยนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพับเบาะโดยดึงตัวนี้ได้นะครับ มีเชือกดึง แล้วพับไปข้างหน้าได้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ พับไปข้างหน้าได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายก็จะมี ฝาอ่าใส่ของได้ด้วยนะครับ นี่จับนี่ขึ้นมา ใส่ของได้อีก โอ้ใส่ได้เยอะเลยนะครับ ใครที่ชอบท่องเที่ยวนะครับ ไปเที่ยวแคมปิ้งนะครับ สามารถนอนในรถได้เลย ปรับราบได้เลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับ กว้างนะครับ ข้างในดีไซน์กว้างนั่งสบายเหมือนอ่าโรงหนังเลยนะครับ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าหน่อยนะครับทำให้เห็นทิวทัศน์บรรยากาศในการไปเที่ยวได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ สำหรับรุ่น Active ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่หนึ่งล้าน สามแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับ มีจอให้ด้วยนะครับ มีกล้อง มีกล้องสองหลังด้วยตัวนี้นะครับ เสาอากาศเป็นแบบมาตรฐานนะครับ แบบนี้เลย นะครับ ลูกค้าที่สนใจก็ทักเข้ามาใน นี้เลยเลยนะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆนะครับ ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ ความยาวของตัวรถอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย ห้าสิบมิลลิเมตร ก็คือ สี่ สี่เมตรแปดสิบเซนประมาณนี้ครับผม ความยาวของตัวรถ เวลาเราไปจอดหรือว่าเออทำที่จอดรถก็ความยาวประมาณนี้นะครับผม สูงก็ร้อยแปดสิบ นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับรถที่เราจะดูวันนี้ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ยังไงก็ติดตามในอ่า YouTube ช่องของสมหมายอีซูซุได้นะครับ เรามีรถให้ดูเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ เป็นกุญแจรีโมทนะครับ เป็นแบบ Immobilizer ด้วยนะครับ ตัวนี้ กระจกมองข้างนะครับ ปรับแบบนี้เลยนะครับ ใช้บิดเอา บิดที่เดียวเลยนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ตัวนี้ อ่าแล้วก็สามารถล็อก กระจกบานทั้งสามบานได้ ยกเว้นผู้ขับขี่นะครับ ล็อกได้ด้วยนะครับ มีล็อกดกล็อกเด็กเรียบร้อยนะครับ ตอนสอง ยังไงก็เข้ามาดูรถได้นะครับ เรามีรถให้ดูนะครับอ่าส่วนฝานี่ด้านท้ายก็จะมีไล่ฝ้าด้านท้ายๆด้วยนะครับ มีไล่ฝ้าด้วย ครบเลยนะครับตอนนี้นะครับ โปรโมชั่นตอนนี้ก็ครอบครัวอีซูซุเราก็ยังมีให้อยู่ แล้วก็ผู้บริส่วนมีส่วนลดดอกเบี้ยก็พิเศษด้วยนะครับ ตัวนี้ ยังไงดาวต่ำนะครับ เราก็มีให้เหมือนเดิม ยังไงสอบถามเข้ามาใน นี้ได้เลยนะครับ มีเบอร์โทรให้ สอบถามได้ตลอดเวลาเลย สำหรับวันนี้เราเอารุ่น MU-X รุ่น Active เครื่อง พันเก้าร้อย ซีซี เกียร์ออโต้นะครับ มาให้ดู ก็ติดตามเรื่อยๆนะครับใน YouTube ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ